สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเจอกันในกลางสัปดาห์วันพุธที่ 10 มิถุนายนนี้ครับหลายคนนะครับได้ติดตามข่าวว่าเขาจะมีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเราไม่ทิ้งกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะได้เงินบ้างแล้วได้กี่บาทนะครับก่อนที่จะไปดูข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่คุณเนี่ยอยากรู้ข่าวสารการแจกเงินสวัสดิการต่างๆหรือผลประโยชน์ต่างๆที่คนไทยควรจะได้รับคุณจะได้ไม่พลาดกับช่อง satangmedia นะครับเรื่องของเรื่องคือในยุคโซเชียลนี้นะครับคุณผู้ชมแฟนรายการสาระแชร์เนี่ยเจอข่าวลือมาหลายครั้งถึงแม้ว่าสตังค์พยายามบอกแล้วข่าวนี้เป็นจริงไม่เป็นจริงแต่หลายคนก็ยังมีคำถามอยู่นะครับว่าสรุปแล้ววันนี้แจกเงินอะไรบ้างคุณผู้ชมไม่ผิดหรอกครับในยุคนี้ข่าวสารเนี่ยมันเยอะมากแต่คุณผู้ชมต้องเลือกแหล่งข่าวที่ชัดเจนและเชื่อถือได้นะครับล่าสุดนี้นะครับสตังค์ได้ข้อมูลนะครับที่เช็คได้จากเพจ Facebook ถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทเขาบอกว่ากลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนะครับได้แก่ผู้สูงอายุคนพิการเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะครับเงินที่จะได้เนี่ย 3,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้กำหนดจ่ายนะครับส่วนข่าวของเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบเนี่ยที่แชร์กันว่าจะมีการจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือน 600 บาทตรงนี้ตามเป็นไปตามปกติหลายคนถามว่า ตอนแรกในกระทรวงการคลังนะครับมีแผนที่จะเยียวยาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกคนพิการหรือว่าคนแก่เดือนละพันเดือนละพันเดือนละพัน3เดือนนะครับก็คือ 3,000 บาทก็จะมีการโอนเงินให้แต่ตอนนี้อยู่ในส่วนของการ ทำเรื่องที่จะเสนอเบิกงบประมาณซึ่งมันไม่ทันกับวันที่ 10 มิถุนายนนี้ดังนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมดูข่าวไหนแล้วเขาบอกว่าจะมีการแจกเงินเพิ่ม 3,000 หรือเดือนละพันเนี่ยอันนี้ไม่มีจริงนะครับไม่มีจริงเงิน 3,000 นี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังบอกว่าอาจจะโอนให้ในเดือนกรกฎาคมไม่แน่ใจว่าให้เป็นก้อนใหญ่ 3,000 ไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเดือนละพันแล้วก็มีการขยายตอนนี้ยังไม่ได้มีการ confirm แต่แน่ๆคือจะโอนเงินให้ในเดือนกรกฎาคมน่าจะมีการเสนอเบิกจ่ายงบประมาณทันอันนี้ confirm เรื่องของการโอนเงินแต่ไม่ confirm เรื่องของจำนวนเงินนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้ออกข่าวดังนั้นแล้วสตังค์ไม่สามารถการันตีได้ต่อมานะครับสตังค์ได้รับ Facebook ข้อมูลนะครับจากคุณจุติไกรฤกษ์ครับท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านก็มายืนยันเลยนะว่าข่าวนี้เป็นจริงก็คือว่าวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับจะจ่ายก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับในรอบของเดือนมิถุนายนซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ทุกวันที่ 10 มิถุนายนอยู่แล้วเดือนละ600 บาทนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กจำนวนประมาณล้านกว่ารายด้วยกันเป็นจำนวนเงิน เยอะนะคุณผู้ชมครับพันกว่าล้านบาทนะครับโดยผู้ปกครองนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถตรวจสอบสถานะของผู้ที่ลงทะเบียนได้นะครับโดยเว็บไซต์นี้เลยก็คลิกเข้าไปได้ในเว็บไซต์นี้นะครับหรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ต่างๆที่เขาให้มาด้านนี้เลยนะครับอย่างที่สตังบอกแหละนะครับสตังจะนำข่าวที่เป็นจริงตรวจสอบได้เท่านั้นสรุปแล้วนะครับข่าวลือว่าวันนี้เนี่ยได้เงิน1,000บ้าง 3,000 บ้างสำหรับกลุ่มเปราะบางคนแก่เด็กแรกเกิดคนพิการไม่มีจริงนะครับแจกปกติของเด็กแรกเกิดเดือนละ600 บาทเท่านั้นขอให้ทำความเข้าใจเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าสตังอาจจะพูดเป็นครั้งที่2แล้วก็ตามสำหรับใครที่จำได้แต่ยังมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ งงสับสนกับข่าวลือวันนี้ก็เลยมายืนยันอีกครั้งว่าวันนี้กลุ่มเปราะบางใครได้เงินบ้างสรุปแล้วไม่ได้นะครับไม่ได้สักบาทวันนี้คุณไม่ต้องไปเช็คแต่ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณลงทะเบียนที่ได้รับเงิน600 บาทอันนั้นไปเช็คได้นะครับเพราะว่าได้ปกติอยู่แล้วเคลียร์นะฮะเคลียร์นะฮะ หากคุณผู้ชมท่านใดคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีข่าวอะไรสตังจะรีบมารายงานทันทีและกดกระดิ่งด้วยมันจะเด้งขึ้นไปใน YouTube ของคุณผู้ชมนะครับแล้วคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ